สวัสดีครับ เราจะมาถอนเงินจากตู้ของธนาคารกรุงเทพนะครับ โดยไม่ใช้บัตรนะครับ ตอนแรกเราต้องมาทำที่มือถือก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปของธนาคารกรุงเทพเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีว่าถอนเงิน ATM นะครับ เรากดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเงินของเรามี 1,900 ใช่ไหมครับ เราจะถอนกี่บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเราจะระบุจำนวนเงินตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมถอน 200 บาทนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะระบุจำนวนเงินให้ แล้วก็เรากดต่อไปเลยนะครับ เขาจะให้เวลาถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 60 นาทีนั่นเอง นั่นก็คือเราสามารถที่จะทำรายการในมือถือได้ตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้านเลยนะครับ อย่างผมอะผมยังไม่ตอนนี้ผมอัดอยู่นะครับ ผมยังไม่ออกจากที่พักเลย เดี๋ยวผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ตู้นะครับ แต่หน้ามือถือนี่เรายังต้องใช้นะครับ นี่นะครับ สแกน QR Code เพื่อถอนเงินนะครับคล้ายกับของกสิกรนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสแกนที่ตู้โดยการกดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไทยพาณิชย์หรือแบงก์กรุงไทยเขาจะใช้รหัสโค้ดนะครับเขาจะไม่ได้สแกน QR Code แบบนี้นะครับ ดังนั้นที่มือถือนะครับ เราเหลือแต่เปิดหน้านี้ไว้ เดี๋ยวเราไปกดสแกนนะครับ เราไปที่ตู้
ตอนนี้เรามาถึงที่ตู้แล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แสงสะท้อนหน่อยหนึ่งให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับ ถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับ กดเลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูฝั่งนี้ของตู้นะครับ เราต้องมากดที่ตรงนี้นะครับคำสั่งว่า Mobile Banking นะครับ กดไปเลยนะครับ ตอนนี้หน้าตู้เขาก็ให้ QR Code มาเพื่อให้เราสแกนแล้วนะ ทีนี้เรามาที่มือถือเรานะครับ กดตรงปุ่มสแกนปุ่มนี้นะครับ แล้วเรายกมาใช้สแกนตรงหน้านี้เลยนะครับ ตอนนี้สแกนเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นเราต้องมากดปุ่ม Confirm นะครับ หรือยืนยันรายการนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดไปเลย ตอนนี้เหลือขั้นตอนเพียงรอเงินออกมานะครับ เพราะว่าเราทำขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินออกมาแล้ว 200 บาท ส่วนที่มือถือนะครับ เราจะมาทำรายการหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ปิดไปเลยก็ได้นะครับ คลิปนี้เป็นการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรของธนาคารกรุงเทพนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ